การปลูกมะนาวในห่วงซีเมนต์ การควบคุมโรคพืชแบบเกษตรอินทรีย์ เทคนิคการผสมพันธุ์กล้วยไม้ การทำน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น การทำผลิตภัณฑ์อาหารจากจุลินทรีย์ และเชิญชมเครื่องกระเทาะเมล็ดปาล์มน้ำมัน ที่สระน้ำพระพิรุณ ตะการตากับหลากพันธุ์ทิพย์ ผักพื้นบ้าน เรียนรู้ข้อระวังในการบริโภคผัก การปลูกผักเพื่อบริโภคในครัวเรือน และเครื่องมือผลิตแท่นเพาะชำพืช ที่อุโมงค์ผัก ตื่นตาตื่นใจกับเปิดโลกมหัศจรรย์ของด้วงและแมลงปีกแข็ง เพลิดเพลินไปกับผีเสื้อแสนสวยนานาพันธุ์ ที่โดมแมลง ในงานนี้มีการสาธิตและการฝึกอบรมฟรี อย่าลืมอย่าพลาดนะคะ เที่ยวชมชิมช็อปหลากหลายผลิตภัณฑ์จากเรา ชาวสถาบันวิจัยและพัฒนากำแพงแสน หนึ่งถึงสิบ ธันวาคมนี้ พบกันที่สระน้ำพระพิรุณ อุโมงค์ผัก และโดมแมลง
ไม่มีมะนาว มะนาว มะนาวไม่มี ไม่มีมะนาวเนี่ย อ๋อมีมะนาว มีครับ มะนาวโห
สถาบันวิจัยและพัฒนากำแพงแสน ขอเชิญเที่ยวงานเกษตรกำแพงแสน มาเติมเต็มความรู้ทางวิชาการหลากหลาย ทั้งเรื่องพันธุ์อ้อย ไม้หอมนานาพันธุ์ เทคนิคการปลูกมะนาวในห่วงซีเมนต์ การควบคุมโรคพืชแบบเกษตรอินทรีย์ เทคนิคการผสมพันธุ์กล้วยไม้ การทำน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น การทำผลิตภัณฑ์อาหารจากจุลินทรีย์ และเชิญชมเครื่องกระเทาะเมล็ดปาล์มน้ำมัน ที่สระน้ำพระพิรุณ ตะการตากับหลากพันธุ์ทิพย์ ผักพื้นบ้าน เรียนรู้ข้อระวังในการบริโภคผัก การปลูก